วันนี้เราจะมาติดฟิล์มกระจกนะครับ ลาย นกพิราบนะครับ นะครับนกเอี้ยงอ่าเริ่มเลยเนี่ยเราต้องฉีดน้ำก่อนนะครับ เพื่อให้ กระจกลื่นๆเนาะทีนี้เราก็ลอกสติ๊กเกอร์เลยนะฮะสติ๊กเกอร์ อันนี้แต่งบ้านนะแต่งบ้านมาแต่งบ้าน ดูเอานะครับ แป๊บนึง ทำไมสติ๊กเกอร์แกะยากจัง ใช่ไหม มันใช่ปะเนี่ย มันมีสติ๊กเกอร์ปะเนี่ย มันเป็น สติ๊กเกอร์สุญญากาศกระบอกนะครับ ดูนะครับนี่ เราก็ลอกไอ ตัว พลาสติกใสออกก่อนนะครับนี่ ใส่นะครับแล้วก็จะได้นกอยู่ในกระจกบ้านเลยนะเนี่ย ดูนะ เออเราก็วัดมาแล้วครับ วัดมาแล้ว ก็ ติดง่ายครับติดง่าย เขาเตรียมอุปกรณ์มาให้ครบหมดเลยนะ ดูนะ เออนะผมใส่น้ำน้อยไปว่าไม่รู้นะ ต้องใส่เยอะๆนะ แบบรีดทีเดียวจบเลย นี่นะครับต้องฉีดน้ำให้ทั่วกระจกนะครับ นี่ ติดมาเลยนี่ ดูนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มีจะมีนกอยู่ข้างหน้าต่างในห้องเลยนะ เห็นไหม อืม
โอ้ลมแรง
นะ ก็ตัดมา เป็นอันว่าเข้าทรงเข้ารูปนะอีกอย่างนี่ครับไม้รีดเขาก็มีให้มานะ เรารีดเลยนี่ นี่นะครับ แสงก็จะไม่เข้าห้องแล้วตอนนี้ แสงไม่เข้าห้องแน่กล้องดูตรงนี้นี่ตรงนี้นะผมตัดเผื่อนะครับนี่ฮะตัดเผื่อแล้วเราค่อยมากรีด ทีหลังนะครับกรีดให้เข้ากรอบเข้ามุมของกระจกนะครับโอเค
ลมพัดลม
เดี๋ยวเราก็รีดก่อนนะครับตอนนี้ รีดก่อน ได้แล้ว นี่นะครับ ตอนนี้เราก็รีดรีดอยู่นะ รีดเก็บแล้วตอนนี้ นี่นะครับ แต่กระจกรู้สึกว่าจะมีหมอยไว้นิดนึงนะเนี่ยดู หมอยขนนะ ก็เป็นอันว่าสวยครับผมดูแล้ว เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวผมจะเก็บงานอีกทีนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับพามา ติด สติ๊กเกอร์กระจกหน้าต่าง ห้องนะครับโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับตุ๊กตุ๊ก channel สวัสดีครับ